สวัสดีครับเพื่อนๆ มาวันนี้ผมก็มาเล่นกันกับเกม Roblox ใน map Fisch map ตกปลาใช่ป่ะที่น้องๆได้แนะนำกันมาเดี๋ยวพี่เข้ามาลองเล่นนะ ส่วนตอนนี้ใครที่จะเล่นด้วยเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะประกาศวันอัดไว้ให้วันอื่นๆเนาะ อันนี้พี่ประกาศไปแล้วไม่รู้จะมีใครมาจอยหรือเปล่านะ ระหว่างนี้ไปเดี๋ยวเราเล่นกันสองคนก่อนบิ๊กมาเลย
เฮ้ยบิ๊กให้ปลาพี่บุ๊กได้ด้วย
เฮ้ยมันให้ได้เลยเหรอเฮ้ยนี่ไงน้องมาจอยละมีคนนึงโอเคเดี๋ยวพี่เริ่มก่อนเลยนะขั้นแรกเขาบอกให้เราเดินมาที่นี่
โอเค
พี่แอร์ป่ะคนนี้ใครสักอย่างโอเคเราก็รับ quest มาโอเคเขาจะสอนเราตกปลาใช่ไหมให้เราจับปลามาสามตัวสามชนิดเรามีอะไรบ้างพี่มีเบ็ดตกปลาอันนี้อันนี้คือ
สามชนิดบิ๊กมีอันหนึ่งแล้ว
อันนี้เครื่องซ่อมเหรอที่ซ่อมอ่ะพี่เบ็ดตกปลามา
ไปตกปลา
ตกตรงไหนได้บ้างพี่ตกตรงเนี้ย
ตรงไหนก็ได้เลยมั้ง
ตกนี้ก็ได้มาเหวี่ยงเบ็ดไป
เฮ้ยมีคนขึ้นในนั้นด้วย
อ่าฮะ
ขึ้นบอร์ด
แล้วเบี่ยงไปแล้วก็รอใช่ไหมถ้ากดเช็คอะ
มันมีให้กดกดเช็คอยู่
เช็คเช็คเช็ค
ไม่รู้ว่าทำอะไรได้
ล่อปลาให้มาป่ะกระตุกล่อปลาเฮ้ยได้ละเฮ้ยมัน Stardew เลยเหรอใช่ปะ
ใช่เสียงเดียวกับ Stardew เลย
เสียงเดียวกันหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าอืมเอาปลาเหรอไม่รู้สิได้ปลาอะไรสักอย่างที่ได้อะไรอ่ะ sockeye salmon เออแซลปลาแซลมอนชนิดหนึ่งใช่ไหมนี่ไง sockeye salmon
อ้าวบิ๊กไม่ได้ปลาบิ๊กได้กล่องมา
อ้าวได้กล่องแทน
ดูดิ
เครื่องตกปลาสามชนิดเอ้ยกล่องทำไม่ได้
เอ่อกล่องเราทำให้ได้อะไรอะ
เอ้าหลุด
New Fish Unbox Mackerel เอามี mackerel อยู่ในกล่อง
ปลามันตกลงไปบ้างกล่องสุ่มปลาเหรอ
มันตกลงไปทั้งกล่องเลย
ถ้าเป็นกล่องสุ่มปลาปะ
ใช่กล่องสุ่มปลา
เฮ้ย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 พี่จะบอกว่าที่จริงอ่ะไอ้พวกเกมตกปลาเนี่ยถ้ามันเป็นแบบวิธีตกเหมือน Stardew อ่ะพี่กระจอกมากเลย Stardew อ่ะยังไม่เก่งเลยแบบเนี้ยไอ้ที่แบบเลื่อนๆปลาเนี่ยเออเด็กมันมันดีดมันดีดแรงมากเอได้ละเฮ้ยปลากระเด็นตรงนู้นเลยเฮ้ย mutation search increase mutation catch rate โอกาสจับ mutation ตรงไหนอะ
เฮ้ยมีปลา mutation ด้วยเหรอ
ไหนตรงไหนปลากลายพันธุ์โอเคเฮ้ยเนี่ยน้องๆมาแล้วตรงนี้นี่ไงคนหนึ่งเฮ้ยมาเพียบเลยคนเนี่ยหนึ่งคนตรงนี้ก็อีกคนหนึ่งอ๋อเด็กนี่ไงที่มันเอาเสื้อช่องเราเนี่ยเด็กนี่ไง
อ๋อโปรอูโอเคบิ๊กจำได้อยู่
ใช่ มาละนี่มากันสามอุ้ยเก่งจังเลยได้ปลาอะไรอ่ะ
เอ้ยเวลสองแล้ว
พี่ได้ปลาโง่ๆน่ะ ปลา <laughs> ไม่รู้แซลมอน แซลมอนจากนอร์เวย์
อันนี้ปลาอะไร
ปลาแล้วไงต่อไปคุยกับปีแอร์ใช่ไหมส่ง
กรอสกี้สนุก
quest ครับ
น่าจะส่ง quest
โอเค อ๋อเราก็ส่งไปเรียบร้อย เขาสอนอะไรต่อให้เราทำอะไร ให้เราไปขายปลาปะแล้วก็ซื้อ fish rod เบ็ดตกปลาใหม่แล้วพี่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ขายปลาที่ไหน ถ้าตามความคิดเราจะต้องเอาปลาไปให้พ่อค้าที่รับซื้อปลาใช่ปะคนนี้รับไหม
อ๋อมันบอกให้เอาปลาไปขายจริงด้วย
อ๋อโอเค เราจะขายสิ่งนี้ Please show me โอเคให้เราโชว์ปลาที่ต้องการจะขาย ปลาอันนี้เหรอ เอ้ยนี่ไงได้ยี่สิบแล้ว
เฟล
ขายปลาตัวแรก ตัวนี้
อ๋อพี่ขายปลาไปหมดเลย
ห้าสิบสี่ตัวนี้ ขายหมดหกร้อยอันนี้ได้หกสิบแปด เรียบร้อยพอได้ปลาเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อ ซื้อเบ็ดเหรอนี่ไงเบ็ดตัวนี้สามร้อยพี่มีตังค์เท่าไหร่ครับทางขวาล่างคือสี่ร้อยสี่สิบสอง มีแค่สี่ร้อยเองอ่ะ
บิ๊กมีห้าร้อยสามห้า ห้าร้อยสามห้า
มีเท่าไหร่นะ ห้าสามห้า ของพี่มีสี่ร้อยพี่สามารถซื้อเบ็ดไอ้นี่ได้กระจอกที่สุดมันคือเบ็ด อ่าแป๊บนึงนะบิ๊กบังบิ๊กบังชื่อเบ็ดอะไรอ่ะ
เทรนเนอร์หลอด เทรนนิ่งหลอด
เบ็ดฝึกตกปลาเหรอ
ใช่
หาซื้อมาดิ
บิ๊กใช้เบ็ดธรรมดาไปก่อนเดี๋ยวบิ๊กมาเอาเบ็ดพลาสติกเดี๋ยว
เอ๊สมใส่เรียบร้อยนี่ เป็นเบ็ดสีฟ้า เป็นสีฟ้าฝึกในใช้ในการฝึกตกปลาโอเค เราก็มี quest ด้วยนะตรงนี้
quest นักตกปลา
Angler เขาบอกว่าฉันมีงานให้นายทำงานอะไรเหรอครับ ไปจับปลาอ่าไปจับ night owl squid จับปลาหมึกเหรอ นี่ไง quest ทางซ้ายมืออ๋อ
โอทำเพดฟิต
quest อยู่ทางซ้ายมือพี่เห็นละเขาบอกอันเนี้ยบิ๊กมี quest หลัก get settle ก็คือให้เราตั้งตัวบิ๊ก quest นี้ quest นี้เขาบอกว่าให้เราทำตังค์ให้ได้ห้าร้อยจากการขายปลา ตอนนี้พี่ขายไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสองอ๋อมีตังค์ให้ครบห้าร้อยปะแล้วก็
เหมือนบิ๊ก ขายไปแล้วสองร้อยห้าอ้าวของพี่บุ๊คเป็นปลาหมึกเหรอของบิ๊กเป็นทำเป็ดฟิต
ไปจับปลาหมึก catfish อ่ะมันคือปลาดุกบิ๊ก ดูนะ catfish คือปลาดุกนะ
ครับเอ้ยเอาบิ๊กหลุด เป็ดหลุดอีกแล้ว
เฮ้ยได้ละ อันนี้ปลาไม่น่ายาก ได้อะไรอ่ะ พี่ได้ Electric Beam บีมสายฟ้าปลาบีม อ่าพี่ต้องไปจับปลาหมึก เดี๋ยวพี่จะลงกลับไปจับปลาหมึกในบ่าไอในทะเลตรงข้างล่างนี้นะ
โอเค
เฮ้ย moon fish อันนี้ moon fish ไม่ใช่ moon moon fish
แสดงว่าตรงนั้นก็มีปลาเทพที่เขาตกได้นะว่าเราต้องเจอด้วย
เฮ้ย perfect anchovy พี่ได้ anchovy ครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กิโล แองโชวี่ นี่
ของของบิ๊กศูนย์จุดสองเองเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยมันตัวเล็กนิดเดียวเองอะ ไอ้บิ๊ก แองโชวี่อะมันตัวมันเท่ากำมือเองบิ๊กโคตรเล็กเลย
เออตัวมันน้ำบังน้ำหนักมันเบานี่
ใช่โอ้นี่บาราคูบ้าบาราคูบ้าเจ็ดจุดหกกิโลตัวดำมาก Electric Beam เฮ้ย beam สายฟ้าปลาอะไรวะเนี่ย เพียงตกต่อนะ ถ้ายังไม่ครบ อุ้ยยังเบ็ด Amazing
แมคเคอเรลสองจุดสองกิโล
พี่จะตกแค่สี่ตัวพอแล้วย้ายที่ เฮ้ยได้อะไรอะแองโชวี่ ศูนย์จุดหนึ่งกิโลแองโชวี่แบบ เล็กโคตรๆเล็กเล็กโคตรๆขายปลาครับ
ตัวเล็ก
เค หกสิบสามไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แองโชวี่
เอ้ยพันหนึ่งแล้วตังค์
สามสิบแองโชวี่ถูกมากบาราคูบ้าบาราคูบ้านี่ตัวเบอเริ่มเลยบาราคูบ้าอุ้ยร้อยสามหก
ซื้อเบ็ดนี้ไป
หนึ่งโอ้สิบเอ็ดเองอ๋อปลาแองโชวี่มั้ง
อ๋อเราใช้เหยื่อได้ด้วยแต่มันมีจำนวนจำกัด
แซลมอน ใช่ human bag พี่ใช้ไปแล้วสองครั้งเหลือแค่สามชิ้นเบ็ดเหลือเบ็ดจะหมดงั้นเก็บไปก่อนเฮ้ยน้องบอกว่ามีเรือบิ๊กใช่ปะเนี่ย น้องก็บอกเขามีเรือ จอยมี boat เฮ้ยมีเรือได้ป่ะบิ๊กไปไหม
เรือไปไปไป
ไปดูป่ะแต่พี่เก็บตังค์ไม่ครบเลยอะ
เดี๋ยวบิ๊กวางกล่องปูไว้ก่อนกล่องดักปู
ตรงไหนอะ
บิ๊กซื้อกล่องดักปูจากร้านขายเบ็ดตกปลา
ไม่ไม่หมายถึงว่าเรือขึ้นทางไหนน้องบอกให้ไปจอยเรือ พิมพ์มานานแล้วเปล่าวะเนี่ยสวยละ เฮ้ยใช่ป่ะนั่นน่ะขับเรือนั้นมา อ๋อไม่ใช่เรือนี้บิ๊กบิ๊กบิ๊กขึ้นมาเร็ว บิ๊กนี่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 เห็นป่ะเห็นพี่ป่ะ
ไหนไหน อ๋อโอเค
นี่นี่เรือนี้เรือนี้
ปะปะปะ
เฮ้ยพี่จะจมน้ำพี่จมน้ำ นั่งด้วยนั่งด้วย
เอ่อกระโดดขึ้นปึ๊ก
นั่งด้วยนั่งด้วย
นั่ง นั่งละ
เฮ้ย
โกไปเลย
มากันกี่คนเนี่ยจะจมน้ำตายไหมเนี่ยบิ๊ก เฮ้ยขับละเรือไม่มีเครื่องด้วยมั้ยเนี่ย
เอาเออตกตกเครื่องคนตกเครื่อง แล้วตกปลาตรงนี้ได้ไหม
ต้องรอให้เรือนิ่งพี่ว่าเดี๋ยวน้องพาไปที่ตกปลาแน่เลย
โอ้สำรวจแล้วนะ อี เอ็กซ์ พี ด้วย
เกมนี้ก็สนุกนะพี่ว่าใช้ได้เลย ชื่อเกมว่า Fisch นะ ใครยังไม่เคยเล่นสามารถไปโหลดกันมาเล่นเอ้ยไม่ใช่โหลดมาเล่นสิมันเป็นเกม Roblox ก็ไปกดใต้ลิงก์พี่ได้พี่จะใส่รหัสไว้ฮะกดกันที่ใต้คลิปครับพิมพ์เอ้ยตรงรายละเอียดของคลิปอะลองกดดู โอเคเนาะ เฮ้ยมันเป็นเรือผีสิงหรือเปล่า
เฮ้ยไปอัพ เรือผีสิงจริงด้วย
ใช่มันคือเรือผีสิง
มีว่าเกาะอีเวนต์แน่เลย
เกาะอีเวนต์ไอ้ที่พี่บอกว่าที่เราต้องไปหาอุปกรณ์วัสดุมาทำหม้อยาของแม่มดปะ วัสดุมาเอาปลามาใส่หม้อ
น่าจะใช่ปะ
เป็น วัสดุอะไรสักอย่างหรือเป็นเออหวันหรือมันปรุงยาทำเบ็ดวะ ปรุงยาทำแบบเหยื่อตกปลาโหด
ลงปะ
ๆใช่น่าจะให้ลงแหละ Let's go ว้า
ปะปะ โอ้ยขึ้นเกาะแล้ว
เอ้ยขึ้นก่อนแล้วโอ้เรือคว่ำ
<laughs> เรือคว่ำเลยเหรอ
เรือคว่ำเรือสปิน โอ้โหเฮ้ยมันดูเรา
โอ้เรือใช้ครั้งเดียววะเนี่ย
เฮ้ยมันกลับมาพลิกได้เรือเทพ
อ้าว
โอเคครับขึ้นมาละไปที่ไหนต่อมันมีปลาใช่ไหมถ้างั้นลองตกไหม พี่ลงตกปลาแถวนี้ดูนะ มันได้ปลาเลยไหม
ได้ น่าจะได้แหละโอ้มีธงเต็มไปหมดเลย
แต่ปัญหาคือเบ็ดเราอ่ะมันไหวหรือเปล่า มันกระจอกมากเลยนะ พี่อาจจะต้องรับมือกับปลาที่มันโหดมาก เฮ้ย น้องได้ปลาแล้วข้างๆ เฮ้ย ข้างๆก็เป็นเพื่อนเราปะ ใช่ปะข้างๆเราเพื่อนเราปะ อีกคนหนึ่งเมื่อกี้หายไปละ เฮ้ย พี่ได้ blue tang blue tang เฮ้ย
ไม่แน่ใจ มัน
สีแดง โอ้นี่ปลาธรรมดาปะ
ตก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 เอ้ยได้อีกนิดนึง
กิ่งไม้อ่ะเบค
เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยปลาสีเหลืองเดอะฮัน
ปลามะพร้าว
เออปลามะพร้าวเหรอ
ใช่เปล่าของพี่อะได้ปลากิ่งไม้อะ
มันคืออะไรอ่ะแดมโบออคโตปัสดูดิ
มันคือ ของพี่มันคือกิ่งไม้โง่ๆอ่ะแป๊บนึงนะ อะไรก็ได้ที่มันดีกว่ากิ่งไม้
เจอปลากิ่งไม้เข้าไปอ่ะ
ได้ โอ้โห puffer fish อ๋อ อันนี้ปลาปักเป้า เฮ้ยมันนานจังวะ
เอ้ย pufferfish เหมือนกัน
เช็คนานจังวะ
เขย่าเขย่าจนป่นละ
เฮ้ย พี่ได้ปลาใหม่ Angler Fish Angler Fish ตัว Angler Fish นี่ แล้วก็มี Puffer Fish มีมะกิ่งไม้ แล้วก็มีปลา blue tang นี่มี Angler Quest Angler Quest มันใช่เจ้าเดียวกับคนเมื่อกี้ปะวะ คนละคนหรือคน น่าจะคนละคนดิ พี่คุยคนนี้นะ อ่าไม่ใช่นี่มันคนเดียวกัน อ๋อ มันรับ quest สองที่ ตรงเนี้ยส่ง quest จับปลาหมึกได้
อ๋อยังไม่ได้ quest เลย
เฮ้ยอันนี้ขายปลาได้ คนนี้เขารับซื้อปลา albino เป็นปลาเผือก
อ้าวปลาอาบิโนตัวเดียว
อ๋อรับแต่ปลา albino เอาเบ็ดเตียนหน้ามัน ขายปลาไป เฮ้ยเจ็ดสิบสองตัวนี้
ขาย
แล้วไม้โง่ๆเดี๋ยวเราจะขายได้เท่าไหร่
โอ้โหปลาแล้วน่ะ
ไม้ได้สิบ อุ้ย ปลาพี่ขายได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามปลาเมื่อกี้ นี่ขายไปเก้าสิบหกเฮ้ย
เฮ้ยปลาดี
ตรงนี้ปลาราคาดีมากเลย อย่างแพงเลย เขาบอกให้กลับไปที่ Anchor วิก ไม่ใช่ดิ พี่ให้กลับไปให้ไปที่ปีแอร์ครับ โอ้ปีแอร์อยู่เกาะนู้น โอ้โห มันกลับยังไงวะเนี่ย
เออไม่กลับแล้วของบิ๊กเควก็เสร็จละ
ใช่ปะเราตั้งตัวที่นี่ได้ไหมมันมีเบ็ดตกปลาขายไหม มันมีเหยื่อหนึ่งร้อยยี่สิบ เหยื่อร้อยยี่แล้วเบ็ดตกปลามีขายปะพ่อค้ามันมันไม่ขายเบ็ดอ่ะ
อ๋ออันนี้ขายเรือ
เฮ้ยเบ็ดอยู่นี่บิ๊กเบ็ดอยู่นี่โอ้โหเจ็ดพันหมื่นสี่ เจ็ดพันหมื่นสี่หมื่นสอง เขาบอกโอเคเราคุยกับพ่อค้ากันเป็นไงบ้างครับวันนี้เป็น blacksmith เขาเป็น blacksmith ที่ทำการ อัปเกรดเอาเราให้เราได้เหรอเพราะคนตีเบ็ดแน่เลยเนี่ยเขาทำเบ็ดกำลังทำเบ็ดอยู่
เบ็ด
แพงมากเลยบิ๊ก
เบ็ดเจ็ดพัน
เจ็ดพันอ่ะไม่มีตังค์ซื้อไอ้ที่ทำไม่ได้ไอเนี้ยกล่องกล่องจับปลาทำไม่ได้
ราคาถูกแต่เหมือนจะขโมยคนอื่นได้มั้ง
ขโมยอะไรได้
ก็ถ้าติดปลาเราก็เก็บไปเลยไงของใครก็ไม่รู้ก็เก็บไปเลย
เฮ้ยได้หรอโอเคพี่ลองวางดูนะ มาเราตีสักทีหนึ่ง เช็คเช็ค เขย่าเขย่าออกมาจะปลาเขย่า เขย่าออกมา
พยาว เช็คเช็คเช็คบิ๊กกดค่อยๆกดเช็ค
เฮ้ยได้ละ อันนี้ปลาปกติแน่เลย ไม่ใช่ปลา mutant Angelfish Angelfish น่าราคาดีมั้ง
ปลานิ่ง
Angelfish
clownfish ปลาการ์ตูน
Perfect
เฮ้ยติดละ
กดอยู่ เฮ้ยเลยแรงไปแรงไป เฮ้ยได้ clownfish แบบเดียวกับบิ๊กเลย อีกทีหนึ่งดิ
เอ้ย ribbon eel ปลาสีม่วงด้วย
เออเนาะปลามันจะมีกลางวันกลางคืนด้วย ดีมากเลย Angelfish Angelfish อีกแล้ว Electric Angelfish ดูดิ Angelfish สายฟ้า
คลาวฟิช
เออมีสายฟ้าด้วย Angelfish ช็อตได้ มาดูซิวิกบอกว่าปลาเก็บได้ใช่ไหมพี่เก็บอันหนึ่งนะ
เก็บเลยครับ
อ๋อมันกล่องของเพื่อนขโมยไม่ได้บิ๊ก
เอาเหรอ
ไม่ได้แค่กล่องตัวเอง
อ๋อเออขโมยไม่ได้
พี่ขายปลาก่อนนะพี่ขายปลาตังก่อน ร้อยยี่สิบ clownfish สิบหกโอ้โหกระจอกจัด
ขายหมดเลยเอออ้าว Dumbo octopus
สามหก
ไม่เป็นของ quest เหรอมันไม่ยอมขายไปด้วยพวก
เจ็ดสิบราคาไม่ดีเลยอ่ะแล้วพี่จะกลับบ้านไปส่ง quest ยังไงเนี่ย เฮ้ยน้องได้ swordfish มาปลาดาบขายเลยจะกลับบ้านยังไงพี่ก็จะส่ง
โอ้
quest ครับ อาจจะต้องซื้อเรือปะแล้วเราซื้อเรือที่ไหนวะตัวนี้ปะ
ใช่ ซื้อเรือตรงนั้นอะ shipwright อะ
ตรงไหน
เนี่ย
เดินเรือ shipwright เนี่ยน่าจะแปลว่าเดินเรือ I like to see my ship
โอ้พันห้า
โอ้พันห้า surfboard ไม่ใช่เรือด้วย โอ้โหบาส
เรือที่มาเมื่อกี้มันหกพันเหรอ
เรือที่น้องใช้เหรออันไหนวะเนี่ย ข้างล่างปะ รอ boat รอ boat เจ็ดร้อยนี่ไงเรือเจ็ดร้อย
อ๋อเราโบเจ็ดร้อยเอง
อ่า เราตกที่นี่อีกนิดนึงไหมทำสร้างตัวที่นึงเพราะว่าค่าเบ็ดอ่ะมันสี่พันที่นู่นบิ๊ก พี่ก็ต้องตกอยู่ที่นี่แหละสร้างตัวอยู่ที่นี่ก่อน
ได้ครับ
เราตกกันต่ออีกสักนิดโอเคงั้นวันนี้เราเล่นมาประมาณสามสิบนาทีแล้วบิ๊กพี่ว่าน่าจะนานละเดี๋ยวพี่อาจจะหาเวลาว่างมาเล่นอีกนะเกมนี้ก็สนุกดีถ้าเพื่อนๆชอบอยากให้พี่เล่นต่อเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาแล้วก็ฝากกดไลค์ก่อนจบคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะถ้ามีคนกดไลค์เยอะแล้วเดี๋ยวพี่อาจจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกก็ดูก่อนว่าอาจจะมาไลฟ์หรือว่าอาจจะไปทำเป็นอัดคลิปนะเพราะว่าเกมที่เราจะไลฟ์เนี่ยเรามีการโหวตกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอติดตามกันได้ว่าจะไลฟ์เกมอะไรนะ เกมนี้ถ้าคนกดไลค์เยอะ เดี๋ยวพี่จะมาทำต่อนะ วันนี้ก็น่าจะตกปลากันแบบชิวๆแค่นี้ก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย โอเค พี่ได้ ribbon eel ส่งท้าย ไปละ
เอ้ย Nurse Shark อีกรอบหนึ่ง